ยินดีต้อนรับสู่คดีอาชญากรรมที่แท้จริงวันนี้เราเปิดเผยเรื่องราวสุดสะเทือนใจเกี่ยวกับความหึงหวง และความรุนแรงภรรยาองค์นายอำเภอที่ถูกความหึงหวงครอบงำตัดสินใจลงมือทำความยุติธรรมด้วยตัวเองและสังหารเด็กสาววัยรุ่นอย่างโหดเหี้ยมหลังจากพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์กับสามีของเธอร่วมสำรวจรายละเอียดอันน่ากลัวของคดีสะเทือนขวัญนี้และผลลัพธ์อันร้ายแรงจากการทรยศและความโกรธแค้น เอมิลี่ แกรส คาร์เตอร์วัย สิบแปด ปีผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่และจิตใจที่อ่อนโยนเป็นบัณฑิตมัธยมปลายสดๆร้อนๆจากเมืองเล็กๆในจังหวัดเชียงรายเธอเป็นที่รู้จักจากบุคลิกที่ร่าเริงและนิสัยอ่อนหวานในช่วงฤดูร้อนเอมิลี่ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อประจำท้องถิ่นเพื่อเก็บเงินย้ายไปกรุงเทพโดยวางแผนจะเข้าเรียนในโรงเรียนพยาบาลเธอได้รับแรงบันดาลใจจากการสูญเสียแม่เลี้ยงเดี่ยวของเธอไปด้วยโรคมะเร็ง แม้อายุยังน้อยเอมิลี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่หาได้ยาก เธอรับบทบาทเป็นผู้ดูแลน้องชายและน้องสาวของเธอเจนนี่และโนอาคอยปกป้องพวกเขาช่วยทำการบ้านและพาพวกเขาไปกินไอศกรีมที่ร้านดังในตัวเมือง ชีวิตของเอมิลี่พลิกผันอย่างไม่คาดคิดเมื่อเธอได้พบกับนายอำเภอทอมมิเชลเจ้าหน้าที่กฎหมายผู้ได้รับความเคารพ ในจังหวัดเชียงรายพวกเขาพบกันในงานชุมชนแห่งหนึ่งซึ่งทอมซึ่งเป็นที่รู้จักจากเสน่ห์และความมีน้ำใจของเขาได้เริ่มพูดคุยกับเอมิลี่สิ่งที่เริ่มต้นจากการพูดคุยเป็นมิตรกลับพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ต้องปกปิด ทอมวัย สี่สิบห้า ปีและแต่งงานแล้วมีวิธีทำให้เอมิลี่รู้สึกพิเศษ และเป็นที่ต้องการในแบบที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนสำหรับหญิงสาวที่รู้สึกติดอยู่ในเมืองเล็กๆความสนใจจากนายอำเภอเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นและแตกต่างความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตอย่างลับๆด้วยการจูบที่ขโมยมาและการพบกันที่ซ่อนเร้น สำหรับเอมิลี่ช่วงเวลาเหล่านี้กับทอมเป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดไปสู่โลกอีกใบโลกที่เธอทั้งต้องการและหวาดกลัวเธอรู้ว่าความสัมพันธ์นี้เสี่ยงแต่ความสนใจจากทอม และความตื่นเต้นของมันทำให้เธอไม่อาจต้านทานได้ เมื่อต้นเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด เอมิลี่พบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ข่าวนี้ ทำให้เธอทั้งดีใจและหวาดกลัวเธอเปิดเผยความลับนี้เฉพาะกับเพื่อนสนิทของเธอ โดยบอกพวกเขาว่าเธอไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรแต่เธอคิดว่าทอมต้องรู้ เอมิลี่รู้สึกสับสนเธอกังวลเกี่ยวกับปฏิกิริยาของทอมครอบครัวของเธอ และเรื่องอื้อฉาวที่อาจเกิดขึ้นในเมืองที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่างไรก็ตามเธอรู้สึกว่าอนาคตของเธออาจจะเชื่อมโยงกับเด็กคนนี้และหวังว่าทอมจะเต็มใจเป็นส่วนหนึ่งของมัน หลายวันก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเอมิลี่สารภาพกับเพื่อนๆว่าเธอวางแผนจะเผชิญหน้ากับทอมเกี่ยวกับการตั้งครรภ์โดยหวังว่า เขาจะสนับสนุนเธอและพวกเขาจะสามารถเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้แต่เธอก็รู้สึกประหม่าเพราะลางสังหรณ์บอกเธอว่าชีวิตของเธออาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงขึ้นอยู่กับคำตอบของเขา นี่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสำหรับเอมิลี่ทั้งความฝัน ที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวอย่างรุนแรงหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยฝันถึงกรุงเทพ และอาชีพพยาบาลตอนนี้กลับเห็นชีวิตของเธอเดินไปในเส้นทางที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเส้นทางที่นำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า เช้าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจนนี่ คาร์เตอร์น้องสาววัย สิบห้า ปีของเอมิลี่พบศพของเธอในป่าหลังบ้านในจังหวัดเชียงรายบ้านของครอบครัวเธอเป็นบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ติดกับป่าซึ่งเอมิลี่และพี่น้องของเธอเคยเล่นกันตั้งแต่เด็ก เช้าวันนั้นเจนนี่ออกไปตามหาเอมิลี่ที่ไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืนก่อนเธอสังเกตเห็นกิ่งไม้หักและดินที่ถูกเหยียบย่ำนั่นทำให้เธอทั้งสงสารยอและหวาดกลัวเมื่อเธอเดินลึกเข้าไปในป่าเธอเห็นร่างของพี่สาวของเธอนอนอยู่บนพื้นมีรอยฟกช้ำ และไร้ชีวิตเอมิลี่เปลือยกายมีบาดแผลและรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย เจนนี่ตกตะลึงจนแข็งค้างประมวลภาพอันน่ากลัวตรงหน้าก่อนที่เธอจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างถ่องแท้ หลังจากชั่วขณะหนึ่งที่เงียบงันเธอวิ่งกลับไปที่บ้านและโทรหา เก้าสิบเอ็ด มือของเธอสั่น ขณะกดหมายเลขแทบไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เธอเห็นได้ เมื่อหน่วยแพทย์และตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ เจนนี่นั่งอยู่บนขั้นบันไดหน้าบ้านใบหน้าซีดเผือดและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอถูกห่มด้วยผ้าห่มที่เพื่อนบ้านนำมาให้หลังจากได้ยินเสียงเอะอะความโกลาหลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งการปิดกั้นพื้นที่ในขณะที่สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆยังคงตกตะลึงและเพื่อนบ้านเริ่มมารวมตัวกันซุบซิบเกี่ยวกับข่าวเศร้านี้ บางคนเล่าว่าเพิ่งเห็นเอมิลี่ยิ้มและหัวเราะเมื่อวันก่อนร่างของเอมิลี่ได้รับการยืนยันตัวตนในที่เกิดเหตุ อย่างเป็นทางการและการเสียชีวิตของเธอทำให้เกิดความเศร้าโศกและหวาดกลัวไปทั่วจังหวัดเชียงรายเมื่อร่างของเธอถูกนำไปชันสูตรครอบครัวของเธอยังคงตกอยู่ในความไม่เชื่อไม่อาจเข้าใจถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับลูกสาวและพี่สาวของพวกเขา การตายของเอมิลี่กลายเป็นหัวข้อสนทนาหลักของทั้งเมืองอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในพื้นที่สื่อท้องถิ่น เช่นหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวเริ่มรายงานเรื่องราวนี้ในขณะที่ชุมชนร่วมกันไว้อาลัยต่อการจากไปของหญิงสาวที่มีอนาคตสดใส ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุไม่นานหลังจากเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจเชียงรายนำโดยนักสืบลอร่าอดัมผู้มีชื่อเสียงด้านความสุขุม และความละเอียดรอบคอบเร่งการปิดกั้นพื้นที่ที่พบร่างของเอมิลี่ ภาพที่พวกเขาพบเป็นสิ่งที่สะเทือนใจอย่างยิ่งร่างของเอมิลี่นอนอยู่ในที่โล่งเล็กๆกลางป่าหลังบ้านครอบคลุมไปด้วยรอยฟกช้ำแผลฉกรรจ์และร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเธอถูกถอดเสื้อผ้าออกหมดบริเวณรอบๆมีดินและใบไม้กระจัดกระจายราวกับว่าเกิดการต่อสู้ขึ้นมีรอยเลือดติดอยู่บนก้อนหินและรากไม้ใกล้ๆเป็นหลักฐานชัดเจนถึงความรุนแรงที่เธอได้รับ ขณะที่นักสืบตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาพบเบาะแสที่บ่งบอกถึงเรื่องราวที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นใกล้กับก้อนหินบางก้อนมีไฟไซเรนของตำรวจที่ถูกทิ้งไว้และช้อนที่มีรอยเผาไหม้ซึ่งนักสืบอดัมมอรู้ทันทีว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับยาเสพติดแม้ว่าเอมิลี่จะไม่เคยมีประวัติใช้ยาแต่มันก็ทำให้เกิดคำถามว่าเธออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับบางอย่างหรืออาจมีใครอยู่กับเธอในคืนนั้น เมื่อตรวจสอบร่างของเอมิลี่ที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพสังเกตเห็นว่าหน้าท้องของเธอบวมเล็กน้อยจึงทำการตรวจสอบเบื้องต้นและสรุปว่าเธออยู่ในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ข้อเท็จจริงนี้ทำให้นักสืบประหลาดใจเพิ่มมิติใหม่ ให้กับคดีขณะเดียวกันข่าวลือเกี่ยวกับพฤติกรรมของเอมิลี่ที่เปลี่ยนไปเมื่อเร็วๆนี้ก็เริ่มแพร่สะพัดตำรวจต้องพิจารณาว่าการตั้งครรภ์ของเธออาจเป็นแรงจูงใจของการฆาตกรรมหรือไม่ ตำรวจตกตะลึงเมื่อผลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าพ่อของเด็กในครรภ์คือนายอำเภอทอม มิเชล นักสืบดำและคู่หูหนุ่มของเธอเจ้าหน้าที่มาร์ค เจนเซ่นผู้มีสัญชาตญาณเฉียบแหลมแต่บางครั้งก็ใช้วิธีการที่น่าสงสัยบันทึกหลักฐานทุกชิ้นอย่างละเอียดพวกเขารู้ดีว่าคดีนี้ ต้องได้รับการจัดการอย่างรอบคอบเนื่องจากเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีอำนาจและความลับที่อันตราย ขณะที่เธอตรวจสอบที่เกิดเหตุนักสืบดำรับรู้ถึงแรงกดดันจากคดีนี้เมืองเล็กๆอย่างเชียงรายเป็นชุมชนที่ใกล้ชิดกันและการเปิดเผยเรื่องการตั้งครรภ์ลับของเอมิลี่รวมถึงการพัวพันของนายอำเภออาจทำให้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวงตำรวจเก็บตัวอย่างเลือดและอุปกรณ์เกี่ยวกับยาเสพติดเป็นหลักฐานโดยตั้งใจจะไล่ตามทุกเบาะแสให้ถึงที่สุด ในระหว่างการสืบสวนตำรวจเริ่มโฟกัสไปที่นายอำเภอทอมมิเชลบุคคลสำคัญ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงรายมิเชลวัย สี่สิบห้า ปีดำรงตำแหน่งนายอำเภอมานานกว่าทศวรรษและเป็นที่เคารพของหลายๆคนจากบุคลิกที่เป็นมิตรและปฏิภาณไหวพริบที่รวดเร็วแต่เมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับเอมิลี่ เกรซ คาร์เตอร์มิเชลแสดงอาการกระสับกระส่ายเผยให้เห็นด้านที่ซับซ้อนกว่าของตัวเขา ภายใต้การสอบปากคำนายอำเภอมิเชลยอมรับอย่างไม่เต็มใจว่าเขาและเอมิลี่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันมาหลายเดือนแล้วเขาอ้างว่าพวกเขาพบกันระหว่างที่เขาตรวจตราพื้นที่และแวะไปที่ร้านสะดวกซื้อที่เอมิลี่ทำงานนออยู่ในตอนแรกเขาบอกตำรวจว่าเขาถูกดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ของเธอ และเริ่มช่วยหย่อเหลือเธอในเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นให้เธอติดรถไปที่ต่างๆหรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาชีพแต่เมื่อการสอบสวนดำเนินต่อไปมิเชลสารภาพว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นเรื่องโรแมนติกและลงเอยด้วยการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นความผิด พลาดที่น่าเสียใจ เขายังยอมรับว่าไม่กี่วันก่อนที่เอมิลี่จะเสียชีวิตเธอได้บอกเขาว่าเธอกำลังตั้งครรภ์มิเชลอ้างว่าเขาตกใจที่ได้ยินข่าวนี้แม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับมัน แต่เขาก็บอกตำรวจว่าเขายินดีที่จะให้การสนับสนุนทางการเงิน อย่างไรก็ตามเมื่อตำรวจตรวจสอบประวัติของมิเชลพวกเขากลับพบข้อมูลที่น่ากังวลยิ่งกว่า จากการตรวจสอบบันทึกทางการเงินตำรวจพบว่ามิเชลเคยโอนเงินลับๆให้กับผู้หญิงหลายคนตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยใช้กองทุนของตำรวจเขาเคยจ่ายเงินให้กับผู้หญิงอย่างน้อยห้าคนที่เขามีความสัมพันธ์ด้วยและทำให้พวกเธอตั้งครรภ์รายการจ่ายเงินเหล่านี้ถูกระบุว่าเป็นค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดและถูกซ่อนไว้ในงบประมาณของตำรวจโดยไม่มีการระบุแหล่งที่มาโดยตรง ธุรกรรมเหล่านี้ทำให้ทีมสืบสวนสงสัยทันทีและตระหนักว่ามิเชลพยายามปกปิดความสัมพันธ์ลับของเขาเพื่อรักษาชื่อเสียง การค้นพบนี้ทำให้นักสืบดำและทีมของเธอยิ่งกดดันมิเชลมากขึ้น พวกเขาเริ่มสงสัยว่าบางทีเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเอมิลี่มากกว่าที่เขายอมรับ หากการตั้งครรภ์ของเอมิลี่กลายเป็นที่รับรู้ในที่สาธารณะตำรวจเริ่มพิจารณาว่าการกระทำของมิเชลอาจไปไกลกว่าความสัมพันธ์ลับและการจ่ายเงินเพื่อปกปิดหรือไม่พวกเขาตั้งข้อสงสัยว่าความต้องการปกป้องอาชีพและอาจจะรวมถึงชีวิตแต่งงานของเขานั้นแรงกล้าพอที่จะผลักดันให้เขาทำสิ่งที่รุนแรงหรือเปล่า แคเรน มิเชล ภรรยาของนายอำเภอและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมของเรฟอร์ดถูกเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างรวดเร็วในวัย สี่สิบสอง ปีแคเรนเป็นแม่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องวาจาที่เฉียบคม และมาตรฐานที่สูงเธอเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในชีวิตและอาชีพของสามีแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มขุดลึกลงไปในอดีตของเธอพวกเขาก็เริ่มมองเห็นอีกด้านหนึ่งของแคเรนด้านที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจความหวาดระแวงและความขมขื่นจากชีวิตแต่งงานของเธอ ระหว่างการสอบปากคำแคเรนไม่อ้อมค้อมเธอบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอสงสัยว่าสามีของเธอนอกใจมาหลายปีแล้วเธอเล่าถึงคราบประหลาดที่เธอเคยพบบนผ้าปูที่นอนและข่าวลือที่เธอได้ยินจากชาวเมืองแม้ว่าเธอจะเลือกที่จะเพิกเฉยต่อสิ่งเหล่านั้นก็ตาม แคเรนอธิบายว่าเธอมักจะพยายามสลัดความสงสัยเหล่านั้นออกไปโดยมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตนในฐานะภรรยาผู้เคร่งครัดในศาสนาและโน้มน้าวตัวเองว่าทอมยังคงซื่อสัตย์ต่อเธอและครอบครัว อย่างไรก็ตามลึกๆแล้วเธอกลับมีความกังขาอยู่เสมอโดยเฉพาะเมื่อพฤติกรรมของทอมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขาทำงานดึกโดยไม่มีคำอธิบายยอและเริ่มมีความลับมากขึ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเขาจุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งขณะที่แคเรนทำความสะอาดห้องทำงานของสามีเธอบังเอิญเปิดแล็ปท็อปของเขาเพื่อจะปิดเครื่องแต่แทนที่จะพบไฟล์งานตามปกติเธอกลับเจอวิดีโอลับที่ทำให้เธอตกตะลึง เป็นคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นทอมกำลังมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวที่อายุน้อยกว่ามากและเธอจำได้ทันทีว่าหญิงสาวคนนั้นคือเอมิลี่ เกรซ คาร์เตอร์เธอเปิดดูเพียงไม่กี่วินาทีก่อน จะตระหนักได้ว่าเธอกำลังเห็นอะไรพาพอของทั้งสองคนกำลังมีเพศสัมพันธ์กันในช่วงดึกภายในซอกทางเดินของร้านดอลลาร์ทรีท้องไส้ของแคเรนปั่นป่วนเธอรู้สึกทั้งขยะแขยงและเสียใจอย่างรุนแรง แคเรนอ้างว่าเธอมีแผนจะเผชิญหน้ากับทอมเกี่ยวกับวิดีโอแต่ก่อนที่เธอจะทำเช่นนั้นได้เธอกลับพบเรื่องที่ช็อกยิ่งกว่าเดิมเอมิลี่กำลังตั้งครรภ์ข่าวนี้มาถึงเธอผ่านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งบังเอิญเห็นเอมิลี่ซื้อวิตามินสำหรับหญิงตั้งครรภ์จากร้านขายยาในท้องถิ่นและพูดถึงเรื่องนี้กับแคเรนอย่างไม่ใส่ใจ แคเรนเริ่มปะติดปะต่อเรื่องร่างเข้าด้วยกันและตระหนักได้ว่าลูกในท้องของเอมิลี่น่าจะเป็นของทอม ความจริงข้อนี้ทำให้เธอรู้สึกอับอายและเต็มไปด้วยความโกรธแคเรนบอกตำรวจว่าเธอไม่เคยเผชิญหน้ากับเอมิลี่โดยตรงเกี่ยวกับการตั้งครรภ์แต่หลักฐานที่เจ้าหน้าที่พบกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เจ้าหน้าที่ตรวจพบข้อความในโทรศัพท์ของแคเรนที่นัดพบกับเอมิลี่ที่สระว่ายน้ำในท้องถิ่น เพียงไม่กี่วันก่อนที่เอมิลี่จะเสียชีวิตพยานหลายคนยืนยันว่าเห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันและอธิบายว่าการสนทนาดูตึงเครียดและรุนแรงบางคนถึงกับให้ปากคำว่าแคเรนพุ่งเข้าใส่เอมิลี่พร้อมกับกรรไกรตัดกิ่งไม้ในมือตะโกนด่าเธอด้วยคำหยาบและเรียกร้องให้เอมิลี่บอกว่าเธอต้องการอะไรจากทอม เมื่อถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่สอบสวนแคเรนยอมรับว่าเธอโกรธจัดเธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอพังทลายลงต่อหน้าต่อตาอารมณ์ของเธอเต็มไปด้วยความซับซ้อนทั้งความหึงหวงความโกรธที่ทอมดูหมิ่นเธอและความหวาดกลัวว่าความจริงเรื่องนี้จะทำลายชื่อเสียงของครอบครัวเธอในชุมชน คำให้การของแคเรนทำให้ตำรวจเห็นภาพของหญิงคนหนึ่งที่อดทนกับข่าวลือเรื่องการนอกใจของสามีมาเป็นเวลาหลายปีแต่การตั้งครรภ์ของเอมิลี่คือสิ่งที่เธอไม่อาจยอมรับได้ตำรวจออกจากห้องสอบสวนพร้อมกับความสงสัยอย่างหนักเกี่ยวกับบทบาทของแคเรนในคดีนี้อารมณ์และการกระทำของเธอในช่วงก่อนที่เอมิลี่จะเสียชีวิตทำให้เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่กำลังเป็นเรื่องอื้อฉาวที่สุดของเรฟอร์ด ขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุของเอมิลี่ เกรซ คาร์เตอร์พวกเขากลับพบรายละเอียดบางอย่างที่ทำให้แนวทางการสืบสวนต้องเปลี่ยนไป ท่ามกลางเศษซากที่กระจัดกระจายอยู่ในบริเวณนั้นเจ้าหน้าที่พบอุปกรณ์เสพยารวมถึงเข็มฉีดยาที่ใช้แล้วและถุงพลาสติกใบเล็กที่บรรจุผงสีขาวซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่พบร่างของเอมิลี่การตรวจสอบวัตถุเหล่านี้นำตำรวจไปสู่บุคคลที่ไม่คาดคิด เจนนี่คาร์เตอร์น้องสาววัยสิบห้าปีของเอมิลี่ การเชื่อมโยงของเจนนี่กับยาเสพติดทำให้ตำรวจพิจารณาทฤษฎีที่น่ากังวลหลายข้อข้อสันนิษฐานแรกคือปัญหาการใช้ยาเสพติดของเจนนี่อาจเป็นชนวนให้เกิดการทะเลาะกันระหว่างพี่น้องนักสืบตั้งข้อสงสัยว่าเจนนี่อาจไม่พอใจที่เอมิลี่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเธอและความตึงเครียดภายในครอบครัวอาจบานปลายจนกลายเป็นเหตุร้าย แนวคิดนี้ได้รับน้ำหนักมากขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่พบว่าปัญหายาเสพติดของเจนนี่นั้นร้ายแรงกว่าที่ครอบครัวของเธอเคยรับรู้อีกทฤษฎีหนึ่งที่ตำรวจพิจารณาคือเจนนี่อาจติดหนี้ผู้ค้ายาเอมิลี่ซึ่งทำงานพาร์ทไทม์ที่ดอลลาร์ทรีอาจพยายามช่วยน้องสาวของเธอทางการเงินเพื่อชดใช้หนี้เหล่านั้นแม้ว่าการช่วยเหลือเช่นนี้จะเป็นภาระหนักสำหรับเธอเอง ตำรวจยังพิจารณาความเป็นไปได้ว่าการเป็นหนี้หรือแรงกดดันจากพ่อค้ายาอาจนำไปสู่การเสียชีวิตของเอมิลี่ หากเธอเข้าไปพัวพันกับอันตรายเพราะพยายามช่วยน้องสาวของเธอนอกจากนี้พวกเขายังสงสัยว่าการเสพติดของเจนนี่อาจทำให้เธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอันตรายโดยไม่ตั้งใจและการที่เอมิลี่รับรู้ถึงสิ่งแวดล้อมของน้องสาวอาจทำให้เธอกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มคนเหล่านั้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดของเจนนี่พวกเขาพบข้อความในโทรศัพท์ของเธอที่บ่งชี้ว่าเธอติดต่อกับกลุ่มผู้ใช้และผู้ค้ายาเสพติดในท้องถิ่นข้อความเหล่านั้นเผยให้เห็นภาพของเด็กสาวที่กำลังต่อสู้กับตัวเองพยายามปกปิดการเสพติดจากครอบครัวของเธอแต่กลับถลำลึกลงไปเรื่อยๆขณะที่จมลึกลงไปในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงการค้นพบว่าเจนนี่มีความเชื่อมโยงกับยาเสพติดได้ก่อให้เกิดคำถามที่น่ากังวลเกี่ยวกับพลวัตที่ซ่อนเร้นภายในครอบครัวและสิ่งเหล่านี้อาจจะมีอิทธิพลต่อการเสียชีวิตของเอมิลี่ตำรวจมีทฤษฎีหลายข้อซึ่งแต่ละทฤษฎีชี้ให้เห็นว่าการใช้ยาเสพติดของเจนนี่อาจเป็นตัวกระตุ้นเหตุการณ์อันเลวร้ายที่นำไปสู่การฆาตกรรมพี่สาวของเธอ นักสืบจำเป็นต้องสืบค้นความสัมพันธ์ภายในครอบครัวคาร์เตอร์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นรวมถึงชีวิตลับของเจนนี่ก่อน จะสามารถสรุปผลได้ในห้องสอบสวนอันตึงเครียด ในที่สุดเจนนี่คาร์เตอร์ก็เปิดเผยความจริงต่อเจ้าหน้าที่เธอเล่าเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงเกี่ยวกับการต่อสู้ของเธอและความเชื่อมโยงของเธอกับนายอำเภอทอมมิเชล เจนนี่ยอมรับว่าเธอเริ่มติดยาเสพติดอย่างลับๆไม่นานหลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิตจากโรคมะเร็งตอนอายุ สิบห้า ปีเธอรู้สึกหลงทางและโดดเดี่ยวจึงหันไปใช้ยาเสพติดเป็นวิธีหลีกหนีความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาการเสพติดของเธอทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เธอก็สามารถปิดบังจากคนส่วนใหญ่ในชีวิตของเธอได้จนกระทั่งนายอำเภอมิเชลค้นพบความจริง เจนนี่เปิดเผยว่านายอำเภอมิเชลเคยจับได้ว่าเธอใช้ยาเสพติดเมื่อต้นปีนั้นและแทนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายเขากลับเริ่มกดดันเธอโดยบอกเป็นในว่าเธอสามารถหลีกเลี่ยงการถูกจับกุมได้หากเธอยอมมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเขา ในตอนนั้นเจนนี่รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกับดักเธอกลัวว่าการเสพติดของเธอจะถูกเปิดโปงและรู้สึกไร้หนทางเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนที่ได้รับความเคารพและมีอิทธิพลเช่นนายอำเภอแต่เอมิลี่เข้ามาแทรกแซง เจนนี่บอกกับตำรวจว่าเมื่อเอมิลี่รู้เรื่องนี้เธอตกใจและปกป้องน้องสาวทันทีเอมิลี่ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นแม่แทนแม่ของพวกเธอมาตลอดหลังจากที่แม่เสียชีวิตได้เผชิญหน้ากับนายอำเภอมิเชลและขอร้องให้เขาปล่อยเจนนี่ไปตามคำให้การของเจนนี่เอมิลี่ถึงกับเสนอว่าจะมีความสัมพันธ์กับนายอำเภอเองหากเขาสัญญาว่าจะปกป้องเจนนี่และปล่อยเธอไป การเสียสละนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเอมิลี่กับนายอำเภอข้อตกลงอันมืดมน ที่เอมิลี่ปกปิดแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของเธอ คำสารภาพของเจนนี่ทำให้นักสืบตกตะลึงเธอเล่าว่าตลอดเวลานี้เธอรู้สึกผิดและไร้อำนาจในตอนแรกเธอรู้สึกโล่งใจเมื่อเอมิลี่เข้ามาช่วย คิดว่าทุกอย่างจะจบลงแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มเข้าใจถึงราคาที่พี่สาวของเธอต้องจ่ายเธอเฝ้าดูเอมิลี่ค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นคนเงียบขรึมและหดหู่บุคลิกที่สดใสของเอมิลี่ถูกแทนที่ด้วยความวิตกกังวลและความลับเจนนี่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าพี่สาวของเธอกำลังแบกรับภาระทั้งหมด ตำรวจสังเกตเห็นความทุกข์ของเจนนี่ขณะที่เธอเล่าเรื่องนี้ภาพของความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่สะท้อนออกมาทำให้เห็นถึงผลลัพธ์อันน่าเศร้าของสถานการณ์นี้ เมื่อการสอบสวนดำเนินไปนักสืบตระหนักว่าพวกเขาจำเป็นต้องสืบค้นอดีตของนายอำเภอมิเชล ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นรวมถึงพลวัตหว่างสองพี่น้องคำให้การของเจนนี่เปิดเผยเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซึ่งเต็มไปด้วยการควบคุมความกลัวและความเจ็บปวดแสดงให้เห็นถึงผลกระทบอันเลวร้ายของสถานการณ์ ขณะที่นักสืบค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ของวันสุดท้ายในชีวิตของเอมิลี่หนึ่งชื่อที่ปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือคาเรนมิเชลภรรยาของนายอำเภอหลักฐานชี้ไปที่เหตุการณ์ลำดับหนึ่งที่นำไปสู่การตายของเอมิลี่ จากการสืบสวนคาเรนเริ่มมีอาการไม่มั่นคงและอิจฉาอย่างรุนแรง หลังจากพบว่าเอมิลี่ตั้งครรภ์ในความคิดของเธอเอมิลี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่สามีของเธอมีความสัมพันธ์ด้วยแต่เป็นภัยคุกคามหญิงสาวที่ตั้งครรภ์ลูกของสามีเธอและอาจเป็นกุญแจสู่เรื่องอื้อฉาวที่จะทำลายโลกที่เธอสร้างขึ้นอย่างระมัดระวัง ในคืนที่เกิดเหตุฆาตกรรมคาเรนรอจนแน่ใจว่าเอมิลี่จะอยู่บ้านตามลำพังนักสืบเชื่อว่าเธอได้เผชิญหน้ากับเอมิลี่ในป่าหลังบ้านของเธอซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีใครมองเห็น ในตอนแรกคาเรนพยายามทำตัวใจเย็นเธอสั่ง ให้เอมิลี่ทำแท้งและหายไปจากชีวิตของพวกเขาแต่เมื่อเอมิลี่ปฏิเสธการโต้เถียงก็ดุเดือดขึ้น เมื่อเห็นว่าเอมิลี่ไม่หวาดกลัวต่อคำขู่ของเธอบางสิ่งบางอย่างในตัวคาเรนก็พังทลายลงถูกขับเคลื่อนด้วยส่วนผสมของความโกรธความกลัวและความรู้สึกถูกหักหลังเธอคว้าไม้กระบองหนักที่เธอเตรียมมาและเริ่มฟาดฟันเอมิลี่ ในขณะที่ความโกรธครอบงำคาเรนแทบไม่ทันสังเกตเห็นเลือดหรือรอยฟกช้ำที่เธอฝากไว้บนร่างของเอมิลี่เธอเพียงแค่ลงมือทำต่อไปปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหมดที่เธอเก็บกดไว้ออกมาเป็นความรุนแรงที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเธอหยุดลงในที่สุดเธอมองเห็นร่างไร้วิญญาณของเอมิลี่และความจริงก็พุ่งเข้ามากระแทกเธอเธอรู้ว่าเธอทำเกินไปแล้ว หลังจากการฆาตกรรมคาเรนพยายามทำความสะอาดตัวเองซ่อนอาวุธและกลับบ้านไปโดยคาดหวังว่าชีวิต จะดำเนินต่อไปตามปกติเธอคิดว่าในฐานะภรรยาของนายอำเภอไม่มีใครจะสงสัยเธอแต่เมื่อนักสืบพบหลักฐานที่เชื่อมโยงเธอกับอาชญากรรมทุกอย่างก็เปลี่ยนไป นักสืบวิเคราะห์ไม้กระบองที่ใช้ก่อเหตุและพบรอยนิ้วมือจางๆของคาเรนพวกเขายังพบเส้นใยผ้าบนร่างของเอมิลี่ที่ตรงกับเสื้อผ้าที่คาเรนมักสวมใส่ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ตำรวจไปจับกุมคาเรนมิเชลนักสืบมาถึงบ้านของเธอแต่เช้าตรู่เคาะประตูขณะที่แสงแรกของวันกำลังปรากฏขึ้นคาเรนเปิดประตูออกมาอย่างสงบคิดว่าเป็นการมาเยี่ยมปกติแต่เมื่อพวกเขาแจ้งข้อหาฆาตกรรมท่าทางของเธอก็เปลี่ยนไป คาเรนหน้าซีดและพยายามปฏิเสธโดยอ้างว่าเธออยู่บ้านตลอดทั้งคืนแต่เมื่อถูกกดดันความเยือกเย็นของเธอก็พังทลายเธอถูกใส่กุญแจมือและพาตัวออกไปขณะก้มหน้าหลีกเลี่ยงสายตาของเพื่อนบ้านที่มามุงดู สำหรับครอบครัวคาร์เตอร์การจับกุมคาเรนนำมาซึ่งทั้งความโล่งใจและความเศร้าแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีวันได้เอมิลี่กลับมาแต่พวกเขาก็ได้รับคำตอบที่รอคอยมานาน การกระทำของคาเรนไม่เพียงทำลายชีวิตของเธอเองและภาพลักษณ์ของครอบครัวแต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับชุมชน เดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด การพิจารณาคดีของคาเรนมิเชลเริ่มต้นขึ้นห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยผู้คนและสื่อท้องถิ่นให้ความสนใจอย่างมากทีมป้องกันของเธอนำ โดยทนายวอลเลซ เคใช้กลยุทธ์ที่ไม่คาดคิดนั่นคือการอ้างว่าคาเรนเป็นภรรยาที่ถูกหักหลัง คาเรนอ้างว่าเธอถูกผลักดันจนถึงขีดสุดจากการนอกใจของสามี โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ของเขากับเอมิลี่ทนายของเธอแย้งว่าการกระทำของคาเรนเกิดจากภาวะบอบช้ำทางอารมณ์อย่างรุนแรงซึ่งเกิดจากการทรยศของทอม และความตกใจเมื่อรู้ว่าเอมิลี่ตั้งครรภ์พวกเขาพยายามทำให้คาเรนดูเหมือนหญิงสาวที่ทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดทางจิตใจอย่างหนักโดยยืนยันว่าเธอไม่เคยตั้งใจจะฆ่าเอมิลี่แต่เธอทำลงไปเพราะความโกรธที่ไม่สามารถควบคุมได้ ฝ่ายอัยการนำโดยอัยการเขตลินดาชาเวตคัดค้านคำกล่าวอ้างนี้อย่างหนักแน่นชาเวตนำเสนอหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการกระทำของคาเรนในคืนนั้นเป็นไปอย่างมีแบบแผนรวมถึงไม้กระบองที่เธอนำไปด้วย เธอแย้งว่าคาเรนไตร่ตรองการโจมตีก่อนล่วงหน้าโดยมีเจตนาจะกำจัดเอมิลี่เพราะมองว่าเธอเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตแต่งงานและสถานะทางสังคมของเธอชาเวตยืนยันว่าแรงจูงใจของคาเรนไม่ใช่ความวิกลจริตชั่ววูบแต่เป็นความต้องการปกป้องชื่อเสียงของเธอและหลีกเลี่ยงเรื่องอื้อฉาวที่อาจส่งผลต่อครอบครัว ในคำกล่าวต่อคณะลูกขุนชาเวตกล่าวถึงเอมิลี่ ในฐานะเหยื่อผู้บริสุทธิ์ที่ถูกโจมตีเพียงเพราะความสัมพันธ์ของเธอกับทอม อารมณ์ของการพิจารณาคดีเข้มข้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเพื่อนของเอมิลี่ให้การเป็นพยานบรรยายถึงความสูญเสีย และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตายของเธอ เพื่อนและเพื่อนบ้านยังกล่าวถึงบุคลิกที่อ่อนโยนของเอมิลี่ ซึ่งตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับจุดจบอันโหดร้ายที่เธอต้องเผชิญ ตลอดการพิจารณาคดีสีหน้าของคาเรนเปลี่ยนไปมาระหว่างความละอาย และความดื้อรั้นแม้ว่า เธอจะมีน้ำตาไหลเป็นครั้งคราว เมื่อทนายของเธอพูดถึงการทรยศของสามี หลังจากการพิจารณาเป็นเวลาสองสัปดาห์และการกล่าวปิดคดีอย่างทรงพลังคณะลูกขุนตัดสินให้คาเรนมิเชลมีความผิดฐานฆาตกรรมระดับสอง คำตัดสินส่งผลกระทบต่อเธออย่างชัดเจน เธอก้มหน้าลงขณะที่ผู้พิพากษาประกาศโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี โดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน เมื่อได้ยินคำตัดสินคาเรนสูญเสียการควบคุมตนเองสีหน้าของเธอแสดงถึงความตื่นตระหนก และความสั่นคลอนเมื่อตระหนักถึงอนาคตที่รอเธออยู่ ครอบครัวของเอมิลี่แสดงความรู้สึกปะปนกันทั้งความขมขื่น และการได้รับการปิดฉากบางส่วนโทษจำคุกของคาเรนทำให้พวกเขารู้สึกว่าความยุติธรรมได้รับการตอบสนองแม้จะไม่อาจลบล้างความเศร้าโศกได้ ปฏิกิริยาของชุมชนแตกต่างกันไปบางคนเห็นใจคาเรน ในฐานะหญิงที่ถูกผลักดันให้ถึงขีดสุด ขณะที่บางคนมองว่าการลงโทษนี้เป็นความยุติธรรมที่สมควรได้รับ สำหรับคาเรนเรื่องราวของเธอจบลงหลังลูกกรงชีวิตที่เคยได้รับความเคารพของเธอแปรเปลี่ยนเป็นการใช้ชีวิตในคุก การพิจารณาคดีทิ้งรอยแผลเป็นถาวรให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง คาเรนมิเชลถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปีในข้อหาฆาตกรรมระดับสองของเอมิลี่ แกรส คาร์เตอร์เธอถูกส่งตัวไปยังเรือนจำหญิงแห่งโอไฮโอที่ซึ่งเธอต้องเผชิญกับผลที่ตามมาของการกระทำของเธอทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปคาเรนมักจะหวนคิดถึงชีวิตก่อนเกิดเหตุ ฆาตกรรมงานสังสรรค์ของครอบครัว กิจกรรมในชุมชน แต่ตอนนี้ชีวิตของเธอถูกกำหนดโดยกิจวัตรในเรือนจำ และการเข้ารับคำปรึกษาในฐานะส่วนหนึ่งของกระบวนการฟื้นฟู ในขณะเดียวกันนายอำเภอทอมมิเชลต้องเผชิญกับการชำระบัญชี ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปหลังจากการพิจารณาคดีทางการได้เริ่มการสอบสวนการใช้งบประมาณของเขาและพบว่าเขาได้ใช้เงินลับๆจ่ายให้ผู้หญิงหลายคนรวมถึงเอมิลี่เพื่อปกปิดความสัมพันธ์นอกสมรสของเขา เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่คาเรนถูกตัดสินจำคุกทอมถูกตั้งข้อหายักยอกเงินและประพฤติมิชอบหลายกระทงในหน้าที่เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดและได้รับโทษจำคุกห้า ปี เรื่องอื้อฉาวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเมืองเล็กๆอย่างวินเชสเตอร์ทำให้ชาวเมืองตกตะลึงและผิดหวังหลายคนเคยมองว่าทอมเป็นผู้นำที่น่าเคารพแต่การกระทำของเขากลับทำลายความไว้วางใจนั้นจนหมดสิ้น เรื่องราวของเจนนี่คาร์เตอร์กลับเป็นอีกเส้นทางหนึ่งหลังจากต้องเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายและการสูญเสียพี่สาวเธอเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูเพื่อเผชิญหน้ากับปัญหาการใช้สารเสพติดของตนเอง ด้วยการสนับสนุนจากที่ปรึกษาและชุมชนที่มุ่งเน้นการฟื้นฟูเจนนี่ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างชีวิตใหม่ ภายในปี สองพันสิบเก้า ไม่เพียงแต่เธอสำเร็จโปรแกรมบำบัดแต่เธอยังจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยในสาขาสังคมสงเคราะห์ เธอมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ที่เผชิญกับปัญหาแบบเดียวกันใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจ และสนับสนุนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ในท้ายที่สุดชีวิตของคาเรนทอมและเอมิลี่กลายเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าเศร้าทิ้งร่องรอยแห่งความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง คาเรนต้องเผชิญกับผลที่ตามมาจากการกระทำของเธอ หลังลูกกรงขณะที่ความเสื่อมเสียของทอมทำให้เขาต้องอยู่ตามลำพังถูกสังคมทอดทิ้ง แต่เจนนี่กลับกลายเป็นผู้รอดชีวิตเธอเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเจ็บปวด และความสูญเสีย พร้อมอุทิศชีวิตของเธอให้กับการช่วยเหลือผู้อื่น ที่ต้องการเส้นทางสู่การฟื้นฟู เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นคำเตือนแก่ชุมชนสะท้อนถึงผลกระทบร้ายแรงของการทรยศ และความรุนแรงคดีนี้ทิ้งร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือนไปจากเมืองเล็กๆแห่งเรฟอร์ด มันเปลี่ยนมุมมองของผู้คนที่มีต่อบุคคลที่เคยได้รับการยกย่อง และเป็นที่รักของชุมชน เรื่องของคาเรน และทอมมิเชล รวมถึงพี่น้องคาร์เตอร์กลายเป็นอุทาหรณ์สะท้อนให้เห็นว่าความเห็นแก่ตัวการทรยศ และการใช้อำนาจในทางที่ผิดสามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่อาจคาดคิดได้ ในปีต่อๆมาชุมชนมักย้อนคิดถึงเหตุการณ์อันน่าสลดใจ ที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเอมิลี่ เกรซ คาร์เตอร์ และความตกต่ำของครอบครัวมิเชล ชาวเมืองมักแสดงความโศกเศร้าและอาลัยถึงเอมิลี่หญิงสาวที่ยังมีความฝันมากมายรออยู่ข้างหน้า และแสดงความกล้าหาญอย่างน่าทึ่งในการปกป้องน้องสาวของเธอ เพื่อเป็นเกียรติแก่เอมิลี่กลุ่มอาสาสมัครในชุมชน และเพื่อนๆได้จัดตั้งทุนการศึกษาในชื่อของเธอสำหรับนักเรียนจากโรงเรียนเก่าของเธอที่ต้องการศึกษาต่อในสาขาพยาบาลหรือสังคมสงเคราะห์ นี่คือเครื่องเตือนใจถึงความฝันที่เธอไม่อาจเติมเต็มได้ แม้บาดแผลจากคดีนี้จะยังคงอยู่เจนนี่คาร์เตอร์ก็สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยแรงสนับสนุนจากชุมชนและความมุ่งมั่นของเธอเอง เธออุทิศชีวิตเพื่อรักษาความทรงจำของพี่สาว ด้วยการช่วยเหลือผู้ที่กำลังเผชิญกับปัญหาและความท้าทายของชีวิต ผ่านงานด้านสังคมสงเคราะห์เจนนี่แบ่งปันเรื่องราวของเธอใช้ความเจ็บปวด และประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันขึ้นอีก ในทางกลับกันคดีนี้นำไปสู่การตรวจสอบวิธีที่ตำรวจท้องถิ่น จัดการกับคดีภายในและการทุจริต ส่งผลให้เกิดการควบคุมที่เข้มงวดขึ้นเกี่ยวกับงบประมาณสาธารณะและจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ ความเสื่อมเสียของทอมมิเชลกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการปฏิรูปเพื่อฟื้นฟูความไว้วางใจของประชาชน ที่มีต่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิดในอนาคต โศกนาฏกรรมของเอมิลี่ เกรซ คาร์เตอร์ความทุกข์ทรมานของน้องสาวเธอและการล่มสลายของคาเรน และทอมมิเชลยังคงเป็นบทดำมืดในประวัติศาสตร์ของเมืองเรฟอร์ด เหตุการณ์นี้กลายเป็นคำเตือนที่คงอยู่ตลอดไปถึงผลกระทบที่ทำลายล้างของการทรยศ การใช้อำนาจโดยมิชอบ และแรงกระตุ้นที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจแก้ไขได้และแม้ว่าชุมชนจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่พวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่เป็นธรรมและเปี่ยมด้วยความเมตตายิ่งขึ้น